โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวเฟลตตำรวจให้ดูนะครับว่า ภายในตัวห้องเนี่ย มันกว้างแค่ไหนอยู่ได้กี่คนนะครับสำหรับใครที่มีเด็กเยอะๆเนี่ยจะพามาได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูด้านในของแฟลตนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างบนแฟลตนะครับ นี่ครับมีตำรวจเตะตะกร้อกันด้วยนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราลองมาดูห้องนี้นะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องเปล่าไม่มีคนอยู่นะครับ ยังรอน้องๆมาอยู่นะครับ นี่ครับเปิดเข้าไป ตึม อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะครับ ข้างนอกก็จะเป็นห้องรับแขก อันนี้จะเป็นห้องรับแขก ด้านซ้ายเป็นห้องนอนนะครับ แต่อันนี้ไม่มีคนอยู่นะ ก็รอน้องๆนสต14 15มาอยู่นะครับ นี่นะครับ มาด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นห้องครัวกับห้องน้ำนะ ห้องน้ำจะอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องครัว ซิงค์ล้างจานอะไรมีให้ครบเลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าต่างเปิดไป ปึ๊บ โอ้โหวิวด้านหลังมี โอเคนะครับ ต่อไปเราจะลองไปดูในห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำกว้างหรือเปล่านะ เปิดไฟได้โอ้โหนี่นะห้องน้ำ ให้เป็นฝักบัวเขาให้ฝักบัวมามีชักโครกนะครับ มี ที่แขวนผ้าเช็ดตัวให้เรียบร้อยนี่เป็นห้องว่างนะครับยังไม่กี่เป็นห้องว่างมีกระจกอยู่หน้าห้องน้ำนี่นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูห้องนอนอีกทีนะดู detail ทีว่าห้องนอนเป็นยังไง นี่หน้าห้องนอนมันจะกว้างนะครับเอาวางเตียงเอาวาง อะไรได้นะ ห้องครัวก็ สบายอะห้องครัว กว้าง เอาโต๊ะกินข้าวมาวางได้นะครับ <coughs> ปิดฝาห้องน้ำก่อน อันนี้เป็นห้องใหม่เลยนะครับ ที่สภ.บ้านข่อยลพบุรีนะครับน้องๆคนไหนอยากมาอยู่ก็ เลือกบ้านข่อยได้เลยนะครับ วิวข้างนอกก็จะประมาณนี้ ตึง